โรงเรียนสามพร้าววิทยาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานีภายใต้การนำของนายสิริวัฒน์มงคลผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนประมาณ สี่ร้อย คนนะครับถือเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็กแต่เปี่ยมล้นไปด้วยคุณภาพด้านกิจกรรมโดยเฉพาะกีฬาเซปักตะกร้อทั้งชายและหญิงจำนวนกว่า ยี่สิบ คนซึ่งน้องๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีพื้นฐานทางครอบครัวไม่ดีสักเท่าไหร่นักบางคนต้องหารายได้เลี้ยงครอบครัวด้วยซ้ำไปล่ะครับ
เริ่มจากทรัพยากร บุคคลคือคุณครูเราที่เรามีความพร้อม และก็ด้านงบประมาณนะครับพวกเราก็ได้เตรียมกันวางแผนตั้งแต่การทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา นะครับโดยการร่วมมือกันระหว่างคุณครูทุกคนและกรรมการสถานศึกษาได้เห็นว่า เซปักตะกร้อของเรามีความพร้อมเราก็ตั้งงบประมาณไว้เป็นการสนับสนุนด้านนี้ อีกอันนึง ก็คือการสนับสนุนให้คุณครู ได้มีเวลาที่จะฝึกสอนฝึกซ้อมกับศิษย์นะครับอย่างเต็มความรู้ความสามารถนะครับ กระบวนการอนุมัติงบประมาณก็อยู่ที่พื้นฐานที่ผู้รับผิดชอบโครงการจะ นำเสนอ นะครับก็ยึดหนึ่งยึดระเบียบของทางราชการเกี่ยวกับการใช้จ่ายงบประมาณใช้จ่ายเงิน สอง การหางบประมาณที่ เกิดจากการบริจาคของชุมชนจากคณะคุณครูนะครับ ก็ เต็มที่นะครับเรื่องงบประมาณ พวกเราคุยเรื่องวิชาการในการจัดชั้นเรียนนะครับเด็ก ไปแข่งกีฬาแต่เวลาเรียนเราก็นับให้แล้วมาสอนซ่อมเสริมเอา มาช่วยในการให้เขาเรียนให้ทันเพื่อน นะครับ
เมื่อห้าปีที่แล้วว่าที่ร้อยเอกสราวุธธานินนท์ ครูผู้ฝึกสอนวิชาพละศึกษาได้ย้ายเข้ามาสานต่อทีมเซปักตะกร้อโรงเรียนสามพร้าววิทยาด้วยความที่เป็นนักตะกร้ออยู่แล้วจึงปัดฝุ่นวิชาลูกพลาสติกเสริมสร้างทัศนคติการเล่นให้กับเด็กๆจากไม่มีพื้นฐานเลยค่อยๆพัฒนาจนสามารถต่อยอดสู้กับทีมใหญ่ๆในจังหวัดอุดรธานีได้และสามารถพาทีมก้าวข้ามระดับจังหวัดสู่รองแชมป์ระดับภาคในเวลาต่อมาล่ะครับ
ที่ผ่านมาตั้งแต่ผมเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนสามพร้าววิทยานี่ประมาณห้าปีนะครับผมก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ต่อยอดจากคุณพ่อที่ท่านเป็นผู้ฝึกสอนผม เป็นคนที่สนับสนุนผมเล่นกีฬามาโดยตลอดผมก็ได้เล่นในระดับ ระดับต่างๆมากมายผมจึงมาถ่ายทอดให้กับลูกๆได้เขาได้แสดงความสามารถออกมาเต็มที่ทั้งตะกร้อหญิงทั้งตะกร้อชายเซปักตะกร้อครับไปร่วมแข่งขันในระดับจังหวัดในระดับเขต จนพวกเราได้รับรางวัลมากมายนะครับล่าสุดเราก็ได้รางวัลระดับ รองแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมานะครับเป็นความภาคภูมิใจของโค้ชเป็นที่สุดแล้วก็โรงเรียนสามพร้าววิทยาเป็นที่สุดครับ
คุณค่าของกีฬาจะเกิดขึ้นต่อเมื่อได้รับการสนับสนุน เช่นเดียวกันกับทีมเซปักตะกร้อโรงเรียนสามพร้าววิทยานะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้อำนวยการโรงเรียน จึงทำให้ทุกคนเห็นคุณค่าของโค้ชและนักกีฬา สัปดาห์หน้าจะพาไปดูเรื่องราวชีวิตของน้องไมค์กัปตันทีมเซปักตะกร้อโรงเรียนสามพร้าววิทยา นอกจากเล่นกีฬาเซปักตะกร้อแล้ว เธอยังรับจ้างร้องเพลงเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวอีกด้วยล่ะครับ